ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาติดตั้งระบบปฏิบัติการ Android นะครับ บน VirtualBox นะครับ ก่อนหนึ่งเราต้องติดตั้ง VirtualBox นะครับ และดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการ Android มานะครับ ตรงนี้ผมโหลดดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เอ็กซ์ แปดหก นะครับ แล้วก็จะมาทำการสร้างเครื่องจำลองก่อนนะครับลำดับแรกครับลำดับแรกครับไปที่ New นะครับ เพื่อจะสร้างเครื่องจำลองขึ้นมาครับตั้งชื่อนะครับ เครื่องของเรา ตรงนี้ผมตั้งเป็น A D หนึ่งแล้วกันครับ System นะครับ Operating นะครับ System เลือกเป็น Other นะครับ ส่วนเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันเลือกเป็น Other Unknown นะครับ ก็ next ไปนะครับ ส่วน Memory นะครับ RAM เราเลือกอให้พอดีนะครับที่ผมเลือกเป็น ห้าหนึ่งสอง แล้วกันครับ next ไปนะครับ ตรงนี้เราจะมาทำการ start up นะครับ disk นะครับ วี ดี ไอ นะครับ VirtualBox นะครับ Disk Image ครับ เลือกตัวแรกเลยนะครับ ก็ next ไปนะครับอ่า next ไปอีกนะครับอ่าตอนนี้เป็นการจำลองดิสนะครับผมก็จะเอาสักแปดกิกแล้วกันครับ เพื่อแอปพลิเคชันที่เราจะลงนะครับ ก็ next ไปนะครับ create นะครับก็จะทำการสร้างนะครับ ขึ้นมานะครับ ชื่อ name นะครับ ชื่อก็ เอ ดี หนึ่ง นะครับ memory ห้าหนึ่งสอง disk นะครับ ก็แปดกิกครับจากนั้นก็มาคลิกที่ store ที่นี้ครับ เราก็จะทำการ image ไฟล์ระบบปฏิบัติการ Android ที่เราโหลดมานะครับของผมดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะเป็น Android เอ็กซ์ แปดหก นะครับ สองจุดสอง นะครับ ก็ Open นะครับ ก็โอเคครับเราก็จะได้ เอ ดี ไอ นะครับ เอ ดี หนึ่ง นะครับ ขึ้นมานะครับจำลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการติดตั้งกันนะครับไปที่ Start นะครับ เครื่องก็จะให้นะครับ ในที่นี้เราก็จะ install กันเลยนะครับ installation นะครับ install Android เอ็กซ์ แปดหก นะครับ ก็ enter เลยครับ เครื่องก็จะทำการอ่านไฟล์นะครับ จากนั้น create นะครับ modify นะครับ position นะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการ new นะครับ disk นะครับ เราก็ เลือก new นะครับ แล้วก็ enter นะครับ primary นะครับ enter enter อีกครับ ก็จะสร้างไดร์ขึ้นมานะครับ ไดร์นึงครับ เป็น เอช ดี เอ หนึ่ง นะครับ เมื่อทำการติดตั้งนะครับ ขนาดนะครับไซส์ก็ แปดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมกะไบต์นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกตรงไดร์นะครับ ก็ enter ครับ ก็จะถามว่าเราจะตั้ง หรือเปล่าครับติดตั้งไหมนะครับ เราก็ yes or no นะครับ เราก็ตอบ yes enter ครับ ก็ทำการ โหลดนะครับ เมื่อเลือกที่ ลงเสร็จนะครับแล้วก็ออกจาก หน้านี้นะครับ ก็ทำการสร้างไดร์ขึ้นมาให้ เพื่อลงนะครับแล้วก็คลิก โอเค enter ไป เลือกตรง เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ enter นะครับ เย็ดไปก่อนนะครับ เย็ดไปอีกครับ ก็ ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับตัวนี้ ก็ทำการ install นะครับ Android เอ็กซ์ แปดหก นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะนาน หนึ่งครับ กด yes นะครับ Enter ไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ Data Image นะครับ สำหรับตัว Android เองนะครับ ก็จะมีในทั้งรูปแบบของสำเร็จรูปนะครับ โดยเราไม่ต้องเสียเวลาที่จะติดตั้งครับ เราก็นำตัวที่เขาทำสำเร็จรูปมารันลงบนเครื่องเราได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เสร็จนะครับเราก็รัน Android นะครับ สิบแปดหกได้เลยนะครับ ผมก็จะอ่านไฟล์นะครับ นะครับขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้วครับ เป็นชมหน้าของ Android นะครับ เสร็จแล้วครับ เราเข้าไปดูหน้าตานะครับ ก็เอาเมาส์คลิกเลื่อนกุญแจได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าหลักนะครับของระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ข้อความต้อนรับเราคลิกเข้าไปดูเมนูนะครับ ในแอปพลิเคชันต่างๆครับในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็จะมีหลายแบบครับ ผู้ที่สนใจก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับการติดตั้ง ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ตอนที่หนึ่งก็ ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ